สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft นะครับผม ผมจะบอกว่าครั้งนี้มันแปลกไปเยอะเลยนะครับผม เอ่อคลิปที่แล้วผมบอกเลยยังว่ากล่องมันอยู่ตรงนี้กับมีแผนที่ตรงนี้ น่าจะบอกมั้ง โอเควันนี้ผมบอก ไม่ได้แปลกใหม่ตรงถ้ำของผมธรรมดานะ ใช่แล้วมันคือข้างนอกครับ ทุกคนเห็นไหมทำไมท้องฟ้ามันมืดใช่ มองดีๆนะนั้น cobblestone นะเอ้ย stone ธรรมดานะ ผมเสีย torch ไปจำนวนมาก ฟาร์มต้นไม้ที่ไม่พัฒนา แล้วก็ไข่มังกร ฟาร์ม creeper ด้วยผมลืมบอก ผมจำเป็นต้องใช้ creeper แต่ว่าตอนนี้ผมปรับเป็น peaceful อยู่นะครับผม ฟู อ่าผมปรับเป็นแบบว่าไม่มี monster เกิดอยู่ซึ่งก็มีของ เออ เสียงเกมมันไม่ค่อยดัง โอเค ดังสุดๆเลย music เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้นะ คลิปเดี๋ยวคลิปใหม่ๆเดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ทำไมมันมืดเหรอ อ๋อ ผมกับเพื่อนช่วยกันครับผม ช่วยกันทำแบบนี้ ช่วยกันทำแบบนี้แล้วก็อันนี้คือผมลองบินแบบว่าโดยใช้ elytra นะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่า elytra มันอยู่ไหนเออผมลืมบอกไป ขวานผม ขวานผมใส่ smite เต็มเป็นออโทพอดเต็ม แล้วก็ Silk Touch เนี่ย ผมได้อัปเกรดเป็น Silk Touch แล้ว แล้วก็ Unbreaking ด้วย Efficiency ห้า แล้วก็ Diamond Impact แล้วก็ Diamond Pickaxe ที่ผมจะเอาไปสร้าง ที่ผมจะเอาไว้ทำเป็น Fortune แล้วก็ฟาร์ม Sugar Cane ซึ่งถ้าผู้คนเล่นเกม Minecraft บ่อย เราจะไม่สามารถปลูกผ้า ปลูกข้าวบนที่มืดๆได้ใช่ไหมผมก็ย้ายไปข้างบนแล้ว ฟาร์ม sugar cane เดี๋ยวผมค่อยมาตัดอีกทีกัน ตัดไปทำอะไรอ๋อเอาไปทำสมุด เดี๋ยวผมมีแผนว่าจะ จะทำห้องสมุดนะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนเลย เวอร์ชันเก่ามันไม่สามารถไอ้นี่ได้ ตะดาตะดา ใช่มันคือปราสาทครับผมแล้วก็เออข้าวตรงนี้ที่ผมบอกว่าผมย้ายข้าว เก็บข้าวนิดนึง ผมเอาอะไรเนี่ย ที่ไหนได้ซีอยู่บนตัวหมดเลย ผมก็ต้องมาปรับปรุงปราสาทอีกเยอะเลย เดี๋ยวผมพาไปให้ดู แต่ว่าเก็บข้าวก่อน เดี๋ยวกระโดดในฟาร์มของผมนะ ก่อนจะกว่าจะจบก็อีกนานเลย นะครับผม แล้วก็ผมจะแจกแมปด้วยนะครับผม ไประเบิดทิ้งได้ ผมเปิดโหมดสร้างสรรค์ไว้แล้วครับผม ถ้าใครอยากทำสร้างสรรค์ไประเบิดแมปของผมทิ้งก็ได้ ผมไม่ว่านะ จะระบงจะระเบิดอะไร แต่ว่า โอ้โห เดี๋ยวผมตก ผมยิ่ง ตกเยอะ ซึ่งผมยังไม่ได้ปรับปรุงอะไรเยอะมาก ในปราสาทเนี่ย แล้วก็ผมยังใช้ไอรอนบะ ผมต้องถลุมเหล็กไปเพื่อ ไปเพื่อ ไปเพื่อหน้าประตูเนี่ยแหละ ผมต้องปรับปรุงอีกเยอะเลย แต่ว่ามันกระโดดลงน้ำได้ปะ หาเรื่องกับตัวเองอีกแล้ว เหมือนในต้น เหมือนในคลิปแรกเลยใช่ไหม ที่ผมกระโดดลงน้ำอ่ะ อันนี้ก็ใช่ครับ ในบอกว่ามันจบแล้วไง มันยังไม่จบครับ ผมบอก ผมแฮชแท็กว่า มันจบจริงหรอ ซึ่งเป็นแฮชแท็ก ซึ่งเป็นแฮชแท็กแรกนะครับผม มันยังไม่จบหรอก แล้วก็ฟาร์ม monster ที่ผมไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลย เอาผมลืมบอกไป เห็นอะไรแปลกใหม่ไหม ใช่แล้ว ประประตู The End ใช่แล้วมันคือประตู The End แหมไม่บอกของผมเลย ซึ่งครั้งนี้ประตู The End นะครับผมบอกโพโพอันนี้ผมไปตัด chorus fruit มาครับผม ผมไปตัดต้น chorus fruit มา ทำไมผมถึงถึงทำได้เหรอ มันเป็นบั๊กเก่าแล้วแหละ เก่ามากด้วยอ่ะ ถ้าทุกคนเห็น ถ้าทุกคนเห็นนะครับผม มันในเวอร์ชันเก่า ในเวอร์ชันใหม่ มันทำประตู The End ไม่ได้เลย นะครับผม ผมเสียวงจร redstone ไปเพราะอันนี้แล้วก็เออผมเอาไปโยนลง ในลาวาแล้ว มาหาทรัพยากรทรัพยากรง่ายอ่ะ แล้วก็ผมต้องทุบบล็อกไอ ในประตู The End หนึ่งอันเพื่อเอา redstone มาเป็นอย่างเงี้ย จะบอกเคล็ดลับหรือเปล่า ไม่ใช่แล้ว ผมจะไม่บ้า ผมจะไม่บอก ก็ให้ทุกคนไปหาเอง นะ ผมลบคลิปนั้นไปแล้วมันนานแล้วอะตั้งแต่ช่องเก่าของผมแล้วที่โดนปิดอะ เอออันนี้ขึ้นไม่ได้ ช่างมาแล้วกัน ซึ่งคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ซึ่งผมจะมาผจญภัยอะไรใหม่บ๊ายบาย อี พี สี่แล้ว